กลับมาพบกับผมอีกแล้ว AustyPerformance ครับรับประกันงานดีนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้ว AustyPerformance ครับวันนี้มี product ใหม่เข้ามานะครับเป็นพักเท้านี่ไม่อยากจะโชว์นะครับ เป็นงาน CNC นะครับโดยเรา AustyPerformance นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับมี 3-4 สีนะครับ4สี มีทองน้ำเงินแดงดำนะครับ ก็ ตกคู่ละ 3,390 บาทนะครับอันนี้ไม่แพงนะครับ ตัวจริงงานเนี้ยบมากสวยมากนี่ผมรับประกันเลยเพราะว่าเราทำเองนะครับ นี่นะครับ AustyPerformance นะครับ ก็ อันนี้เป็น ตัวเล็กก่อนนะ เดี๋ยวจะมี mini board เข้ามาอีกแต่ว่ายังไม่เข้ามาเดี๋ยวถ้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปบอกนะครับ ก็อันนี้มีทั้ง Twin Cam นะครับแล้วก็ Softail M8 นะครับหน้าหลังมีครบนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อเราได้เลยที่ CFM Suphanburi นะครับ ด้วยเบอร์โทร 0875932222 ผมอาร์ตี้นะครับ แล้วก็คุณกอยนะครับ 0863062222 นะครับแล้วก็เจ๊ติ๋มนะครับ 0841375545 นะครับโทรสอบถามได้ข้อมูลนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะมีทั้ง M8 มีทั้ง Twin Cam ครบนะครับตอนนี้เราพร้อมเสิร์ฟมากๆรับประกันงานดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่รถผมสักอันนี่สีแดงสวยมากนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพักเท้าไว้ด้วยนะครับแบรนด์น้องใหม่ไม่ดังเท่าไหร่ <laughs> นี่นะครับฝากไว้ด้วยนะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ ทางร้านเราผลิตเองนะครับรับประกันคุณภาพนะครับไม่แพ้งานนอกเพราะว่าคนไทยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วนะครับ ก็มีเยอะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็เอาพักเท้ามาโชว์นะครับอยากให้ดูงาน ว่ามันสวยมากนะครับ ไดน่านะครับหรือเป็น Softail M8 นะครับ Sportster นะมีหมดนะครับได้หมดทุกรุ่นทุกแบบนะครับ สวยครับ สวยมากนะ ก็สนใจโทรมาครับวันนี้ก็มีให้ดูพักเท้าเพียงอย่างเดียวเดี๋ยวถ้ามี product ใหม่ ชิ้นอื่น ผมก็จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเอาคลิปสั้นๆไปก่อนคลิปสั้นๆช่วงนี้ไม่ได้รีวิวรถไม่ค่อยมีเข้ามาเท่าไหร่นะครับก็พยายามทำของแต่งทำอะไรมาให้ทุกท่านนะครับ ได้ชมได้ไอ้นี่กันนะครับก็ ฝากนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับก็วันนี้นะครับ ไปก่อนนะอย่าต้องเอาพักเท้าใส่รถตัวเองขโมยก่อนขโมย1ชิ้น <laughs> นะครับไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ